สวัสดีครับผมอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่มีในสวนวันนี้ก็คือการบล็อกไนโตรเจนนะครับซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นโซนไม้ผลเป็นลำไยแปลงล่างนะครับ ซึ่งผมมีอยู่2จุดนะครับจุดบนก็พ่นสารไปเมื่อเดือนมิถุนายนโซนนี้ครับก็กำลังติดผลเล็กๆดกเกือบ 100% เลยนะครับที่เดินสำรวจดูนะส่วนแปลงล่างนี้ก็พอดี สารมันเหลือผมก็เลย นำมาพ่น ในช่วงประมาณวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับพอดีว่าเกิดฝนตกกระทันหันก็เลยต้องกดใบไปก่อนสูตรกดใบครับ มีหลายสูตรแต่ที่ผมใช้ประจำ และก็จะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ก็คือ ปุ๋ยสูตร 0 52 34 มันดีอย่างไรใช้ช่วงไหนและใช้อย่างไรวันนี้จะมาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ตรงครับผมพอดีเพิ่งสั่งซื้อมานะครับสั่งออนไลน์ปุ๋ยสูตรนี้นะครับเรียกว่าปุ๋ยเกล็ดเป็นปุ๋ยสำหรับใช้ฉีดพ่นทางใบนะครับจะมีธาตุอาหารอยู่แค่ 2 หลักก็คือ P กับ K 0 52 34 0 แทนด้วยไนโตรเจนไนโตรเจนจะเป็น0นะครับ ส่วน P ฟอสฟอรัสเนี่ยก็จะอยู่ที่ 52% ส่วน 34 ก็คือโพแทสเซียมซึ่งปุ๋ยตัวนี้เนี่ยจะมีแค่ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเนี่ยจะเป็นส่วนที่ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของรากนะครับกระจายรากได้ดีแล้วก็ เป็นสูตรที่ใช้สำหรับการพัฒนาดอกผลก็คือการสะสมอาหารด้วยเช่นช่วยในการสร้างระบบรากให้แข็งแรงสามารถดูดธาตุอาหารได้ดีประมาณนี้แหละทำให้พืชเนี่ยทนต่อสภาพอากาศต่างๆนะครับไม่ว่าจะร้อนหรือหนาวประมาณนี้ส่วนโพแทสเซียมเนี่ย จะเป็นส่วนที่ช่วยในการเสริมสร้างความแข็งแรงของพืชนะครับ ควบคุมการคายน้ำและการแบ่งเซลล์ ส่งเสริมการต้านทานโรคและความทนทานต่อสภาวะแวดล้อมที่แปรปรวนเหมือนกันนะครับ ปุ๋ยสูตรนี้ส่วนใหญ่แล้ว ที่ผมใช้น่ะจะใช้หนึ่งละเพื่อสะสมอาหารนะครับในช่วงเตรียมต้น แล้วก็ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเปิดตาดอกก็ได้นะ บล็อกไนโตรเจนได้ด้วยนะครับก็คือในกรณีที่เมื่อ 7 วันก่อนผมก็ได้ ฉีดพ่นสารลำไยเพื่อทำให้ออกนอกฤดูกาลทำในช่วงสิงหาคมนี้แหละบังเอิญว่ามีฝนตกก็เลยฉีดพ่นด้วย0 52 34 บวกกับพวกแคลเซียมบอรอนตามปกตินะครับแล้วก็บวกกับน้ำหมักที่มีส่วนไล่แมลงด้วยอันนี้เคยใช้มาแล้วนะครับในแปลงใหญ่แปลงนี้เลยที่เห็นกำลังติดผลนี่แหละถ้าเกิดว่ามีฝนตกในช่วงที่เรากำลังทำสารลำไยเนี่ยก็สามารถฉีดพ่นได้เลยไม่ต้องรอนะครับเพราะว่าตัวนี้ จะไปบล็อกไนโตรเจนนะครับที่มากับน้ำฝนนั่นเอง ก็คือในกรณีที่ฝนตกเนี่ยน้ำฝนจะมีไนโตรเจนนะครับพอพืชที่เราเตรียมที่จะทำให้ออกดอก ถ้าเราไม่บล็อกไว้เนี่ยก็จะกลายเป็นยอดอ่อนโผล่ขึ้นมานะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ผมใช้มาในช่วงลำไยโซนแรกนะครับอันนี้เป็นโซนที่2สรุปก็คือปุ๋ยสูตรนี้สำหรับสะสมอาหารสร้างตาดอกเพิ่มการติดผลแล้วก็ ช่วยบล็อกไนโตรเจนที่มาจากน้ำฝนได้ด้วยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเตรียมต้นผมก็ใช้สูตรนี้พ่นทางใบนะจนกระทั่งเปิดตาดอกก็ยังใช้สูตรนี้อยู่นะครับ ฉีดพ่นทุก7วันแต่ถ้าฝนตกก็3วันจัดการเลยเหมือนที่เห็นในคลิปนี้เลยนี่ก็เป็นทริคเกษตรอย่างหนึ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังลองนำไปพิจารณาดูสวัสดีครับ